สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไปฝึกพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะพูดประโยคสำเร็จรูปนะคะ เป็นการฝึกแบบ Copy ประโยคที่เขาใช้กันนะคะ เอามาฝึกพูดนะคะ แล้วก็จะมีซับขึ้นให้นะคะ มีความหมายของประโยคนะคะ มีอธิบายคำศัพท์ อธิบายประโยคบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะมีพวกตัวเลขนะคะที่จริงๆแล้วเป็นตัวเลขที่คุณย่าสมมุติขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะคะ เอาไปอ้างอิงอะไรไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงหรือว่าระยะทางอะไรต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าอะไรที่เป็นตัวเลขไม่ใช่ของจริงนะคะ ไม่สามารถเอาไปอ้างอิงอะไรได้นะคะ จำเพื่อนๆนะคะว่าการฝึกฟังพูดซ้ำๆๆๆนะคะ และการทำความเข้าใจคำศัพท์เข้าใจประโยคซ้ำๆนะคะ แล้วก็ให้ภาษาอังกฤษเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันนะคะ เหมือนกับว่าเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็จากสื่อต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะฝึกเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ฝึกทุกเรื่องที่มันผ่านเข้าหูเรานะคะ เพราะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าวันวันหนึ่งเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้สะสมคำศัพท์สะสมประโยคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน มันเป็นการฝึกที่ได้ผลมากที่สุดนะคะ ในความคิดเห็นของคุณย่าตัวเล็กนะคะ และการก๊อปปี้ประโยคมันก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจที่จะพูดออกมานะคะ คุณย่าตัวเล็กใช้วิธีนี้ในการฝึกจนรู้สึกว่ามั่นใจที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ งั้นวันนี้เราไปฝึกกันเลยค่ะ I really need your help. I really need your help. I really need your help. Really need ต้องการจริงๆ ต้องการมากๆ What do you need help with? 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 อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่า ต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไร ใช้ help with นะคะ help with. You can do like I do. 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 ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าคุณย่าตัวเล็กพยายามจะเชื่อมเสียงตรงคำว่า like I นะคะ จาก like I ก็เป็น like I เพราะว่าเสียง K นะคะเชื่อมกับ I ซึ่งเป็นเสียงออ่างใช่ไหมคะ จาก I ก็เป็นไก่ I think he may have run away. I think he may have run away.
I think he may have run away. I think he may have run away. Run away หนีไปนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเราจะเชื่อมเสียงตรงคำว่า run away นะคะ จาก run away ก็เป็น run away นะคะ เชื่อมเสียง n กับ a นะคะ และให้เพื่อนๆสังเกตอีกว่าการใช้ have บวก verb สามนะคะ ก็หมายถึงว่าได้ทำไปแล้วนะคะ have run away หนีไปแล้วนะคะ run ในที่นี้คือช่อง สาม นะคะ ช่อง สอง ก็คือ ran ช่อง หนึ่ง ก็คือ run นะคะ run ran run I'm at Cairo International Airport. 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 ให้เพื่อนๆสังเกตว่าคุณย่าตัวเล็กพยายามเชื่อมเสียงตรงคำว่า I'm at นะคะ เป็น I'm at นะคะ M เชื่อมกับ A นะคะ เพราะฝรั่งเขาจะพูดเชื่อมเสียงนะคะ ถ้าคำที่ตามมานำหน้าด้วยเสียงออ่างนะคะ เขาก็จะเชื่อมเสียงกับตัวสะกดของคำหน้านะคะ ในที่นี้เสียง M เชื่อมกับ A จาก at ก็เป็น mat นะคะ ประโยคนี้ก็จะมีศัพท์คือ International Airport นะคะ ก็คือสนามบินนานาชาตินะคะ ในที่นี้ก็คือ Cairo International Airport สนามบินนานาชาติไคโร ประเทศอียิปต์นะคะ I'm waiting for a transit flight to Madrid, Spain. I'm waiting for a transit flight to Madrid, Spain. I'm waiting for a transit flight to Madrid, Spain. I'm waiting for a transit flight to Madrid, Spain. ให้เพื่อนๆสังเกตว่า เรากำลังรออะไรอยู่ เราจะใช้ waiting for นะคะ waiting for และตามด้วยสิ่งที่เรากำลังรอนะคะ มาดูศัพท์กันค่ะ Transit flight ก็คือเที่ยวบินที่ไปต่อนะคะ ในที่นี้ก็คือไปต่อที่มาดริดประเทศสเปนนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตอีกนิดนะคะ ว่าถ้าเราจะเขียนเมืองแล้วก็ประเทศเราใช้เราเขียนเมือง แล้วก็คอมมาแล้วก็ประเทศนะคะ ในที่นี้ก็คือมาดริดแล้วก็คอมมาสเปนนะคะ เมืองมาดริดประเทศสเปนนะคะ I'm traveling from Thailand to Spain with the distance of ten thousand eight hundred kilometers, a very long distance.
I'm traveling from Thailand to Spain with the distance of ten thousand eight hundred kilometers. A very long distance. I'm traveling from Thailand to Spain with the distance of ten thousand eight hundred kilometers. A very long distance. I'm traveling from Thailand to Spain with the distance of ten thousand eight hundred kilometers. A very long distance. ให้เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าเราจะบอกว่าจากไหนถึงไหน เราจะใช้คำว่า from แล้วก็ to นะคะ From Thailand to Spain นะคะ ศัพท์ก็จะมี travel นะคะ เดินทาง distance ระยะทาง A very long distance ระยะทางไกลมาก Because I'm attending a travel project. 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 ศัพท์ก็จะมี attend นะคะ เข้าร่วม travel ในที่นี้คือท่องเที่ยวนะคะ Why did I make the decision to attend this project? Why did I make the decision to attend this project? Why did I make the decision to attend this project? Why did I make the decision to attend this project? ประโยคนี้เขาใช้ verb อดีตคือสังเกตตรง did นะคะ ที่เป็นอดีตของ do นะคะ ก็เพราะเขาพูดถึงการตัดสินใจนะคะ ที่ตัดสินใจไปแล้วนะคะ เป็นการตัดสินใจในอดีต มาดูศัพท์กันค่ะ Decision การตัดสินใจ I will tell you later. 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 I will ฉันจะ เป็นการพูดถึงอนาคตนะคะ Tell you บอกคุณ Later ทีหลัง อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่า การใช้การพูดถึงอนาคตนะคะ การใช้ will เนี่ยค่ะ จะตามด้วย verb ปัจจุบันนะคะ ในที่นี้เราใช้ I will tell นะคะ tell เป็น verb ช่องหนึ่งนะคะ verb ปัจจุบันค่ะ Now it's time to get on the plane. Now it's time to get on the plane.
Now it's time to get on the plane. Now it's time to get on the plane. ศัพท์นะคะ Get on ขึ้นเครื่องบิน หรือจะใช้กับการขึ้นรถบัสก็ได้นะคะ ใช้ get on เหมือนกันนะคะ Plane เครื่องบิน เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ร่วมฝึกไปกับคุณย่าตัวเล็ก แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณย่าตัวเล็กด้วยนะคะ และเพื่อนๆที่ยังไม่ได้แอดไลน์ก็สามารถแอดได้นะคะ คุณย่าตัวเล็ก English นะคะ เป็นการฝึกฟังฝรั่งคุยกันนะคะ แล้วคุณย่าตัวเล็กก็จะพูดตามนะคะ แล้วก็มีศัพท์ขึ้นให้นะคะ มีคำแปลค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย